โอ้ กระโดดเลยเว้ย
จานตุ้ยจานตุ้ย ไม่กินขนม ตัวขนาดนี้
มันยังไม่ลื่นเท่าไหร่นะ ไปได้สบาย10 ล้อ
น่าจะคนขับ10 ล้อ วันนี้ก็พาครอบครัวมาด้วยดิ
แล้วเองมาเข้าไป
ไกล
ขับรถกระบะมาเหรอ เหาะเรื่อย
เต๋นางร้อง
บอกตัวยุ่งเรื่อง
อยู่เตาคะแนน เตาคะแนนเลยทะลุนอกเลย เราจะยรไทย
รถไทย
เดี๋ยวออกไม่ได้ <laughs> ต้องลากอีกแม่นแน่แน่ โอ้อันนี้เอากุญแจรถมาไม่ขับมา โอ้ ตาย
ชอบอู้หน่อยมัดคอบาเขา
เรียบร้อยครับ อีกหนึ่งวันดีนะที่ตกไม่แรง ไม่แน่นะครับ เจมมาแล้ว วันนี้อยู่ 3-4 คนครับ มะเขือกลับบ้าน โอ้โห โอ้ รถน้ำมันรอฟรีเลย โอ้ ฝนมาอีกแล้วก็อันนี้5 โมงพอดีเลยนะครับ5 โมง เป๊ะฝนมา เนี่ยถือว่า เขายังให้เราทำถึง5 โมงอยู่นะฝนมาพอดี ฝนตกไม่แรงครับ เหมือนจะหยุดแล้วนะ ไม่แน่ครับ ดู มืดอยู่ ไป พาไปติดข้างหน้า ซื้อกับข้าวครับ ไปกับเจมส์บอนด์
เจมส์ <laughs>
ตกแค่นี้เอง
อ๋อ โอ้แต่ลื่นๆนะ
ไม่กลัวมันตกแรงไงต้องพากันรีบออกก่อน
ใช่
ถ้าตก
รู้แค่นี้ก็ลื่นแล้ว10 ล้อน่ะ6 ล้อ ความทำอะไรนั่น
เช็คตัว เบิกตังค์นั่นเอง
ตัง
<coughs> ไปซื้อน้ำมันได้บอก
เอามาซื้อน้ำมันได้พี่ รถแกไม่มี หมดแล้ว
อ๋อแสดงว่าสตาร์ทไม่ติดนะน้ำมันหมดแต่นะ
ใช่
เอ้ย แล้วก็เคาะไอ้บองตัวแยก
บอกว่าน้ำมันหมด
หมด
เยอะไม่ขึ้นเลย
ถ้ามันไม่ตึงอ่ะนั่นแหละมันหมด
เกลี้ยงเลยเนาะ
โอ้โห มาดูทางก่อนครับเพื่อดึกๆได้ออกมา
เอ๊ะ ยินหนอ
ออกไว้ <coughs> เอาน้ำเหรออุ้ย
โอ้ลืมเอาถังน้ำมาด้วย
กำ <coughs> พูดถึงน้ำ
ถังน้ำกินอ่ะ
นอนอนอ
อืม
อ๋อ
อืมอืม โอ้ตายยับ โอ้ โอ้ มาผมเข้ามาอย่างไหนครับ
<laughs> ชาญชัยจะเข้าไปไหนนี่ แกน่าจะออกไปซื้อเหล้าซื้อเบียร์หรือเปล่า
ก็น่าจะไปซื้อเบียร์ครับ
อืม
อาจารย์ชาย ได้เวลาแล้ว
มีที่หลบพอดีเลย
นี่นะ แข็งอยู่นี่นะ
แต่พี่ออกมาพี่ติดท้องมันดีอ่ะ
ไม่ไอ้แข็งเราต้องเอารถไถมากรีดไอ้โพลมันโอ้
อืม อ้าว ไม่ตกครับ สุดยอด โอ้รถตะเพชร จอดเลยนี่
เอามันตาย
รถแก สูงกว่าพี่นิดนึง โอ้เดินมานี่เลยบอก คนละคันบอก
มันไม่ใช่โอ้เอามาเทนี่เลยโอ้ น้อง เมฆเชื้อก็โยจริงเนาะ โอ้ ของแท้นะ
<laughs> กิ่งไม้ติด
โอ้ โอ้อะไรโหแต่ว่า โอ้ เราสมมติว่าลาดยางเนี่ยเรางานเสร็จหมดแล้วแล้วแมคโครกี่คันนะเดินขึ้นนะ
อย่างเยอะเลยนะ จอดนี่แหละเนาะดู น้ำดันมานิดเดียวเอง เฮ้ย
โอ้
ว้าลืมดูทางเหรอ
โห
<laughs> แล้วก็ ฟาดก้าวอะไร
ไก่ป่า